ฟิชเชอร์ไปฮะ ฟอร์เซโลอันนะครับที่คูคูฮะ คูคูโดนฟอร์เดโลอีกทีปิด first blood ไม่ได้ครับผมคริสตัลเลสครับแล้วนี้อิมเพลเปิดมายังต่อไวมอนครับโดนฟอร์เซโลสวนอีกทีครับแล้วก็ถอยกลับกันไป ฮีโร่มาตามนี้ฟิชเชอร์2ครับผมแล้วมาดิช็อตกวาดไปฮะคริสตัลเลสยิงครับผมแม้ว่าจะโดนสปอตต่อดีก็ไม่สนใจฮะคูคู่ละลายอีกครั้งครับ ตามติดกันไว้ครับผมโกชิปาดพันมานี่โอ้โหคู่ครับโดดมุดเข้าไปครับผมเต็มข้อเรียบร้อยฮะ แตกพ่ายหมด3-0ครับตอนนี้ โกชิปเปิดผ่านเข้าไปนะครับ แล้วก็ทอเรบอกฟิชเชอร์ครับผมอัดลงอีกแล้วรอบไวมอนกับข้าวตายครับ เดินหน้าบุกอย่างหนักครับนี้ฮันชาบอก double kill ไปครับ6-1ครับผม เหมือนเดิมครับอดทนเพื่อนะฮะอดทนเพื่อเมดูซ่าเท่านั้นครับผมทุกอย่างมันจะถูกเปิดเผยแถลงไขออกมาเอง Reflect Damage เดี๋ยวจะคอเปิดมาสวนโคจิ้มไปไม่โดนครับผมแล้วก็ชิวคลาสโลโรลลิ่งเดอร์เปิดย้ำมาต่อยหนึ่งทีใส่เต็มที่ฮันชาฮันชาโดนอีเพลเซตอัพไปแล้วก็เก็บไป2ครับทางนั้นกังก้าแล้วก็ตัวของเอิร์ธเชเกอร์ สกอร์เป็น6-3ครับตามจี้มาต่อครับทางด้านโดของT1 สังเกตได้ว่า talent ของฝั่ง Nature Prophet ครับผมก็มีการปรับเปลี่ยนนะแล้วก็ มันจะมีในเรื่องของ Sprout ครับผมที่ล็อกไปจะทำให้สโตเนตตีมิด 70% นะฮะ เหมือนประมาณว่าป่าล้อมรอบครับผมนะฮะไหลเข้ามาครับผมนี่ก็ซินครับ stun เปิดไว้ฮะ ใส่ด้านเออร์เชคเกอร์ผมแล้วก็โรลลิ่งเรือปาดครับหนีวาร์ปซ้อนมาสองฮะ คาในหนึ่งแล้วถอยหรือเปล่าเพราะสเปซครับดึงให้ด้านเมดูซ่าได้เยอะเหมือนกัน เอ็กมาร์กมาใส่คนหลุดอยู่ดีครับผม หลบไปได้หมดแต่ชาคลามดึงไว้แอนทอนจับล็อกต่อที่กังก้ากังก้าขอสับสเปซ เฟอร์นิงเดชเฉือนมาทีคราวตายครับ ชิปให้คราว ในแมสเซตอัพไปแล้วโกชิปเลยฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมดอกนี้ใส่เต็มแล้วฟอร์ดแอโร่ปัดยัดต่ออีกทีครับผม W นั่น ATF นี่จะคอมาแอนทอนจับล็อกไว้ครับสเปาแล้วก็มาระเบิด ราเดเจอร์เอ็กโปสแลมเปิดย้ำต่อฟิชเชอร์พยายามจะหนีไม่พ้นครับชูแวนฮะ ต่อสเปซย้ำต่อเซนไวมอนหนึ่งทีเอ็กมาร์เดอะสปอตไปผมแล้วก็ทางด้านตัวของฝั่งไวมอน อีเพล2มาฮะ วิ่งเข้าใส่ก็ชูครับส่วนไอ้ไซโคเซตอัพมาย้ำต่อ วางทอเลนไปแล้วก็โกชิปาดผ่านเข้ามาอีกทีครับทางด้านคูคู่ตายฮะ ลาบอลส่วนด้านบนก็ push กันมา ผัดกันดันไปเรื่อยครับผม โรลิงเจอร์ตัดย้ำอีกหนึ่งทีครับ ยังไงต่อชนอัดเข้าไปเซอร์ดาวเรเจอร์บอลโซเข้าจิ้มย้ำต่อหนึ่งที ฝั่งด้านนี้ต่อหรือเปล่ากัชไปหนึ่งรอบเฟกเกตจับล้อไว้ฟิตแมน ฟอร์สเซโลอัดลงเรือทเนอร์เซฟเฟอร์เรียบร้อยไปสโตนเกตเปิดไล่มาต่ออีกหนึ่งที ATF บอกจัดการด้านคู่ไปที่เรียบร้อยแล้วฮะ โรลิงนันเดอร์ชนย้ำต่ออีกหนึ่งครั้งครับ อัดเต็มไปผมดาวเจอร์เสียด้วยเนี่ยจินซับมีโมทอฮะ ปีดคลิปผมหรือเปล่าไนท์แมนหลบครับ ไอเฟรมลงย้ำต่ออีกทีเอ็กโคสแลมเปิดมาเต็มหน้าเมดูซ่าเมดูซ่าผมไม่มีสโตนเกตผมทอเลสสะดุดย้ำไว้ก่อนเมดูกวาดกระสุนมายาวๆผมยิงไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่ครับ damage ยังรีดมาไม่พอแต่ตอนนี้ได้ tracking หนึ่งคนผมนั่นคือด้านโดดาวเจอร์ดาวเจอร์ผมโดนยิงยับแต่โดนสะดุดจากเออร์เชเกอร์มาไปหยุดดาวเจอร์เดินออกไม่ได้แล้วก็ตายไปครับผมเรียบร้อยฮะ ด้านนี้ครับผม เดินตามหรือเปล่าแอนทอสดึงจับล็อกอีกทีใส่ตัวของฝั่งดิบซอดิบซอเฉือนป่าออกไปผมแต่ก็ไม่รอดฮะ ตายเป็นสามคีเวฟ เป็นการทวงคืนของเมดูเหมือนเดิมหรือไม่ฮะ ของทีวัน และฮันชาผมก็จัดการไวมอนไปอีกหนึ่งฮะการสับสเปนผมด้วยไทปิงเกอร์นี่เอง จะวาร์ปกับผมแคนเซิลวาร์ปไปก่อนแล้วทีนี้ มาถอยไปสโตนเกตเปิดมาผมรอบทิศเอ็กซ์มาดูสปอร์ตดึงไว้ดึงกับผมไม่ให้ไล่ตามด้วยฟิตแมนแต่ฟิตแมนหลุดระยะของทางด้านเซนที่ไม่ได้แล้วโดนยิงยับยับเบรแซฟกินเลือดเข้ามายังต่อสปาเปิดล็อกไว้ยังไม่ตายผมพอเลนลงไว้ที่ทีสเวตทีสเวตมิติกสเนครับผมดึงมานากลับมาอีกทีกดวินวอล์กถอยผมฮันชา อิเวเชนปาดผ่านไปเอ็กซ์มาสปอร์ตลงไปครับพอเลนสะดุดเมดูอีกครั้งบอดี้ช็อตกวาดมาครับไม่เข้าเกาะมานาเลยฮะ เกาะมานายังเหลือๆฟื้นคืนกลับมาได้แล้วไปค้ำหนักครับทิมซอตายไปกริมเหนียวล็อกระยะไกลบอลแล้วโซโตเกตมาย้ำต่อจะวาร์ปกลับวาร์ปกลับทันไหมวาร์ปกลับไปทันผมดาวเรเจอร์ผมมีเล่นกริมเมอร์เคลือบให้อยู่ดีฮะแล้วตอนนี้ก็ถอยเลยครับผมฟิตแมน เซฟได้สวยผมตอนนี้ครับเลอแชกวาร์ปลงมาไล่ครับตอนเขาจริงผมไปใส่คอนเซตอัพมาย้ำต่อสปีดเดอร์เหยียบลงเต็มข้อผมละลายครับเบด จะค้ำหรือว่าจะจับตายครับ แหลมๆอย่างนี้แล้วโกชิปใส่เข้าไปสโตนเกตขู่ดาวมาไม่ทันครับ ยิงตัดเกาะมานาครับผมยังไงโรลลิ่งทันเดอร์ครับกวาดยับยับผมฟิชเชอร์มายกล้อข้ามกำแพง ยกล้อข้ามแพงมันช็อตกวาดไว้ทีสเวตฟื้นมานายกต่อจะตายหมดทีสเวตครับทีสเวตยืนไว้ไว้ทอเลนสะดุดทีสเวตไว้ใครมาแบบสุดแล้วเบสแซมกินเลือดบาดอกสุดท้ายครับเรียบร้อยไปฮะส่วนดาวเรเจอร์ก็ไม่รอดเหมือนกันผมโดนแน่เนเจอร์โปรเฟตครับรุมไปฮะกับเรนเลอร์แชกใส่โคนเซตอัพมาย้ำต่อแล้วสปีดเดอร์เหยียบลงเต็มสองขากังก้าไม่รอดอีกดับเบิลคิวนั่นข่าวสเปราล็อกไว้ใส่ด้านของ ATF เจอคลิปเนี่ยย้ำต่ออีกหนึ่งทีทีมเชนปาดผ่านไปครับผมทะลุไปต้นไม้นู่นได้อย่างไรสเปราย้ำต่อแล้วก็สปีดเดอร์เหยียบลงกลางตัวชกลาพยายามดึงไว้แล้วสเปราเบียดบทเข้ามาอีกหนึ่งทีเชเกอร์ซื้อเกินมาทางด้านทีมซอยยังพริ้วอยู่แล้วก็ล้วงครับผมจัดการลากทางด้านของเนเจอร์โปรเฟตตายไปครับผมรีชกลาเปิดมาย้ำอีกครั้งตามด้วยเอ็กโคสแลมทีมเชนครับปาดกลางอากาศเรียบร้อยเอา นี่ครับ TEATF ครับผม double kill ของด้านทีมซอ ฟิชเชอร์ผมลั่นกันไว้ฮะ จะคราป่าด้วยต่อผม ATF ผมจัดการไวบอนไปเรียบร้อยฮะ เข้าไปสำรวจลึกไปหน่อยครับ นิกแอสซิน เมดูซ่าพุ่งยาวๆผมโดนทอร์เรนดักเปล่าเอ็กโคสแลมหยุดไว้แล้วโดนใส่เลนยาวแล้วต่อฮะสโตนเกตไล่ไม่ทันอย่างนี้ผมการหยาบหรือไม่ครับยิกๆเลยครับสโตนเกตโดนปั๊มกำแพงปั๊มกำแพงลุยผมแล้วก็สโตนเกตลั่นไปแล้วด้วยผมกลายเป็นว่าทางด้านของคริสตัลลินครับผมเข้ามาจี้ย้ำกระเป๋าไปครับผมตายไปก่อนครับ โรอัพไว้ก่อนเซฟเฟอร์ครับแล้วก็สวอปเข้าถอยไปฟิชเชอร์ลงย้ำมาต่อยทิวไซเรนคูคู่ครับดาวเจอร์กับเบนซื้อเกิดมาฮะราดเอาเจอร์ปาดผ่านเข้าไปจังหวะนี้แล้วฟอสเซโลสาวใส่คูคู่คูคู่ตายครับเรียบร้อยคูคู่มี buyback ฮะ ยึดเอาโพสไว้ก่อนก็คราวแล้วก็เซฟเฟอร์บอลเสือได้ของเอทีเอฟจะมายึดเอาโพสคืนครับไม่ให้วาร์ปเติมเอ็กมาร์ดสปอร์ตได้เนื่องจากว่ามีวอร์ดอยู่ไฮกราวจังหวะนี้ โดนเข้าไปไซเลนครับผมปาดกลางอากาศเรียบร้อย double kill ของนั่นเอทีเอฟครับ มีออคิดครับผมออฟโมโบแลน และนี่ครับดาวเรเจอร์พุ่งเข้าทะยานครับเก็บเทนเนเอจีจากโลชาต่อฮะตามด้วยอากานิมชาร์ด โรลลิ่งทันเดอร์ตามครับผม บิงชนไปราดเอาเนเจอร์ครับโลอัพแช่ไว้ก่อนครับมิดแมนตายครับไดแบ็ก โกชิเปิดผ่านเข้ามาจังหวะนี้ครับผมใส่ด้านหนิงอาซินกดแหวนเขียวรอไว้ก่อนครับผมจะทนไหวหรือไม่ไม่ไหวผมเจอปั๊มแผงแล้วใบเลือดเฉือนเข้าไปโรลลิ่งทันเดอร์ชนไปที่ด้านโดของฝั่งดาวเรเจอร์ครับซ้อนเข้าไปแล้วชิวแคสลงไปหนึ่งทีบิงหลบกระสุนไปอีกละรอบครับเซฟเฟอร์โดนชาคลาปาด เซฟเฟอร์จะหนีอย่างไรมีโซบะเคิลอยู่ครับผมพุ่งออกไปต่อ ชิวแคลสโดดขึ้นได้ผมแต่ด้านทีมสองก็ตามต่ออยู่ดีฮะ ไซโคนครับผม โรอัพครับผมบล็อกกระสุนไว้จังหวะนี้ครับจะหนีไม่พ้นอยู่แล้วฮะ ดิวเชนออกนี่ครับ ATF ครับ BKB เปิดไปแล้วถอยครับฮันชาครับ ไรเดอร์เจอร์ปาดผ่านมาแล้วนี้ฟอสเตโลครับกัดยันลูเรืออีกทีครับผมทางด้านไวบอลร่วงหล่นกันไปฮะโรนี่เนอร์ชนครับผมอัดขึ้นขวาไปดาวเรเจอร์วายผมสวนเข้าจิ้มย้ำมาต่ออีกแล้วรอบผมยิงใส่ด้านตัวของฝั่งดาวเรเจอร์ดาวเจอร์วายที่ไม่เชนปาดผ่านไปแล้วก็ด้านของเซปเปอร์เรียบร้อยไปครับเปิดมาปิดเกมผมล็อกใส่เมดูซ่าเมดูซ่าเกาะมาหน้าหายไปแล้วก็บางละลายเฉียบเลยครับผม บางเฉียบบางเจี๊ยบหมด double kill นั่นคือโซลิสครับ เอาละฮะ จับล็อกของเปนี่สร้างความเดือดดาลครับผม ล็อกทรีสตาร์เวทเอาไว้ BKB เปิดไว้ฮะ สไลด์ปาดผ่านมานี่ครับฟิชเชอร์ครับดึงมาย้ำต่อ BKB เปิดสู้ครับ โทเทพกันล็อกลงกันอีกรอบผมดาวเรเจอร์โดนบทแล้วก็ตายไป105วินาทีครับไม่มีเงิน buyback ฮะได้ติด cooldown buyback ด้วยเช่นกันครับ ATF ผมถอยเลยครับจังหวะหน้าบ้านผมส่วนเมดูซ่าก็จ่าย buyback ไปเหมือนกัน Rolling Thunder ไล่ผมก็มี warp หนีกลับไปได้หนึ่งฮะ ยังไงมีกระทาหมูย้ำต่อหรือเปล่ากล้องจ๋า ลงไปอีกจ้ะ แล้วก็นี่ครับเอ็กซ์บาร์สปอร์ตพยายามจะไล่ส่วนทางฝั่งนี้ครับ หนีไม่พอดีครับ ATF ของทีมเชนครับ คอมโบพยายามจะไล่สปีดเอิร์ธเหยียบลงเต็มข้อผมไวบอลโดนชิเวตจัดการส่วนคู่คู่ผมโดนฟิตแมนจัดการทางด้านคราวครับฆ่าด้านทีมซอ ATF ไปฮะ4-2ครับ T1 ส่วนด้านตัวของคีเวก็4-2ฮะ เมดูซ่าผม เข้าหรือเปล่าไอ้ฝั่งด้านทีมซอครับยันผมแล้วเปิดสโตนเกตมาเอาไปมองหน้าพอดีผมแข็งสิครับแบบนี้ละลายทันทีครับผมส่วนด้านทีมซอไม่มีบายแบ็คครับส่วนทางฝั่งดาวเรนเจอร์ผมก็สติหลุดแล้วผมโดนชาร์จเข้ากลางตัวไม่ติดโบนัสเดเมจพอครับผมแล้วก็ละลายไปอีกหนึ่งฮะกิลลิ่งสปรีนั่นข่าวใส่คนเซนาบาเปิดใส่เออร์เชเกอร์เออร์เชเกอร์ไม่รอดฮะฝั่งด้านตัวของเบนครับผมจอดยืนขวาว่าเบนครับโดนนาทีสเวตละลายไปแล้วดับเบิลคิวของทีสเวตฮะ ตายสีผมและตอนนี้เป็นการบีบฟอร์ดบายแบ็กแน่นอนครับโรชางเราจะเกิดด้วยฮะ มีหลายสถานการณ์ครับตอนนี้ฝั่งด้านเนเจอร์เวทครับเอาครีปป่าครับ ครีมเนเจอร์คอร์ผมเข้าไปดูในโรชานพิษเลยฮะ ครับผมจะเป็นการสปิดพุชหรือเปล่าเข้าตรงกลางแล้วก็ด้านล่างฮะ ซื้อเกิดมาครับเออร์เชเกอร์มีเอ็กโคสแลมอยู่ ฝั่งด้านทีสเวตบิงหลบตัวของทอร์เรนต์กันไปฮะ ดอดด้านล่างผมทีสเวตมีอากานิมเซปเตอร์ครับงูฉกปกฮะ ซื้อเกิดมาอีกหนึ่งครับผมเป็นเน็ตเบนครับเซฟซื้อเกิดของดาวเรนเจอร์ไว้ก่อนฮะเพราะน่าจะเกิดพร้อมๆกันกับทางด้านตัวของฝั่งทีมซอครับ ทีม T1 ก็เลยเลือกที่เอาโรชาต่อฮะ เนเจอร์บอลเพครับมาเป็นซิลเวอร์เอทครับมีตีคริติคอลด้วยฮะ ปิดพาสซีฟหนึ่งที ของบอสผม50 ดาวอเมริจีครับ50 ดาวฮะ ไปครับ Aegis of the Immortal ฮะแล้วก็ Refresher Shard ครับผมตามด้วยชีต ไล่กันรัวๆ จอ tower ครับผมฟิชเชอร์ลงไปฮะ ด่านนี้โทเทียผมอัดลงไว้ก่อนหนึ่งครั้ง ครับผมลง ในแม่ล็อกลงไว้ครับจังหวะนี้สปีดเอิร์ธไล่รัวๆฮะ สปีดเอิร์ธลงทีครับผม หลุมระเบิดนี่มันเข้าไม่ได้ครับตัวของด้านคีเวบอกแล้วก็บดทางด้านเบนตายไปฮะ ไม่รอดเบนไม่มี buyback ครับผมไม่ได้ใช้ฟีนกรีฟด้วยฮะ ทีสเวตนะครับมีด้านเอจีแล้วก็ชีครับยืนสบายครับจังหวะนี้ จะฟอสเอโร่จะยิงอะไรก็ยิงไปครับผมเข้ามาแล้วหนึ่งซอบแล้วก็สปีดเอิร์ธเหยียบลงครับ ฝั่งนี้ครับผมยิงบาแรกแตกไปผมยีเพลยัดลงต่อใส่ด้านดาวเรนเจอร์พยายามวิ่งก็ใส่ดาวเรนเจอร์ครับมิติกสเน็กฉกไปครับผม เลี้ยงปืนคืนมาดาครับเต็มเปี่ยมไว้ตลอดสโตนเกตเดินไล่ล่าผมยิงใส่ดาวเรนเจอร์ผมแล้วก็บิงถอยออกมาก่อนครับเพราะดาวเรนเจอร์ก็บิงหนีไปเหมือนกันและฟิชเชอร์โทเทผมปั๊มกำแพงลงเรื่อยๆครับเออร์เชเกอร์จังหวะนี้ด้านตัวของฝั่งเนปติกซินถอยออกไปเมดูซ่าทีสเวตครับ จะเข้าตี tower ต่อครับผมเก็บเอา mega creep ครับทำ loop นี้ฮะ บิงก็มายิงใส่เออร์เชเกอร์ผมเออร์เชเกอร์ติดมิกติดสเน็กฉกแข็งเข้าไป ยังไงครับไลนิ่งซอมฟาวไซโคเซตอัพมาแต่ติดไซเลนย้ำแล้วต่อครับกาช ฟาเตโลลงครับอัดเทเนอร์ของ ATF บอลช็อตกวาดมาใส่ทีสเวตทีสเวตครับผม เหมือนจะปั๊มชีตไปแล้วหรือเปล่าหรือแบ่งให้อื่นน่าจะปั๊มชีตไปแล้วครับผมตีบาแหลกแตกไปฮะ ยังมีรีเฟชเชอร์อยู่ผมเอาไว้สโตนเกตอีกรอรอกฮะด้านนี้ทิมเชนปาดลงต่อผมเฮกลงไปใส่ข่าวสตาร์ทยันลงได้สวยผมตั้งแต่ตีเอสซีผมแล้วก็วิ่งเข้าใส่โรลี่เริ่มปาดมาสองโรอัพ1,000ก็มาพยายามจะไล่ผมฮาชาผมเรียบร้อยไปเหมือนกันแล้วไซโคนผมค้ำไว้แนวหน้าผมลูกบอลสปีดเอิร์ธเหยียบลงรัวๆผมแล้วตอนนี้ดาวเรเจอร์กับกาก้าซื้อเกินไปวิเชอร์แล้วก็โทเทมครับอัดลงรัวเซนทรีซาเวตด้านหลังนี้นัวเดียงอยู่เมดูซ่าผมถอยไปเก็บงานครับด้านหลังนั่นเองด้านตัวของฝั่งเซฟเฟอร์แลกกับ ATF ไปฮะ จอบาแรกยังมาต่อครับมีเครื่องบ้านครับสำหรับทางด้านคีเวฟแล้วนี้ฟีนเกมจับล็อกคู่ไว้ฮะ กะว่าจะดึงจะลุยอะไรหรือเปล่าครับเปิดเข้าไปโดนไซเลนไปก่อนไซโคนครับผมล้างไซเลนต่อหนึ่งทีเปิดก่อนน้ำไปเจอโกชิบกอัดเข้ากลางตัวไว้บอลตายไว้บอลบายแบ็กได้ครับเรือสามลำจ่ายไปแล้วด้วยครับส่วนด้านของทีวันถอยบอลทีมเชนตามระยะไกลครับไซโคเซตอัพมาบอลช็อตเปิดไปโทเทมบีเคบีเปิดไว้ครับข่าวด้านนี้สโตนเกตก็เป็นดูซ่าผมวิ่งด้านหน้าเขาใส่ครับ จัดการครับทีมซอลปล่อยทีมซอลไปก่อนวิ่งเขาใส่ด้านโดดเราเจอยิงรอบทิศไปผมบีเฟเชอร์ใส่ด้านตัวของฝั่งสโตนเกตอีกรอบนะทางฝั่งเมดูซ่าผมเมดูซ่าอาจจะรอครับรอครับผมรอที่จะจ่ายสโตนเกตอีกทีหรือเปล่าไนแม่หลับลงไว้ผมมิติกสเนกผมเติมมานาเต็มเปี่ยมอีกครั้งครับ ด้านนี้เมดูยังไงดีรีเฟซไว้รอผมเผื่อเกิดขึ้นมาจะได้ทำการนะผมเปิดสโตนเกตรอไว้เลยฮะ แล้วนี้ครับเดินถอยเดินถอยเดินยิงกันไปเฮกเปิดมาแล้วนายแม่อัดล็อกลงไว้ผมพยายามจะดึงให้เอจิตหมดเอจิตจะหมดหรือเปล่าเอจิตจะหมดหรือไม่เอจิตจะหมดพอดีผมแล้วก็นับเวลาที่หมดเรียบร้อยผมทีสเปครับต้องการในส่วนนี้แต่ยังไงต่อผมเป็นด้านของคีเวโพไว้ได้ครับผม และการส่งย้ำต่อใส่ด้านแปงโกไซโคครับหลบธนาทอเลนแล้วก็ลากาสลงไปอีกทีหนึ่งเอ็กซ์พันสปอร์ตดึงหน้าตัวของฝั่งแปงโกมาแปงโกเซฟเฟอร์ครับผมได้แบ็กกันไปฮะ100 วินาทีฮะ เมดูซ่าปิงมาใส่เต็มเลยครับจังหวะนี้จังหวะกวาดหรือเปล่าครับโรนี่เทอร์ชน3หรือไม่ชน2ปีกบีได้เดินครับโดเรเจอร์ฮะ
เดือดกว่าน้ำต้มมาม่าก็เป็น
แล้วตอนนี้ฮันชาผมจะหนีหรือเปล่าครับโกชิปเรือ3ลำผ่านไป
แต่คนที่ว่าเดือดยังเดือดไม่ช่องแค
ฝั่งด้านครับตีสเวตครับ damage แรงก็จริงครับผมแต่เดินโดนดิสเบอร์รัวๆครับเดินถอยเดินถอยเดินยิงโดนเฮกครับผมสปีดเดอร์เหยียบลงครับผมเล่นในหลุมสปีดเดอร์ครับเมดูซ่าเป็นซ่ายิงอัดเข้าไปเสร็จแล้วทีมซอถอยออกไปก่อนครับค้ำแบบยิบยับฟิตแมนก็ถอยด้วยกันส่วนดาวเรเจอร์120 วินาทีกับเรื่องกังก้าผมถ้าปิดดอกนี้ได้ปิดเกมเลยครับผมT1ครับ จังหวะดีจังหวะเยี่ยมผมส่วนด้านหลังนี้บนล่างซ้ายขวาไปบนฟิตแมนชูแวนผมเหลือ4 คนที่หายไปหมดแล้วตอนนี้เหลือ1คนที่ต้องการบ้านฮะ เป็น4คนที่หายไปครับเหลือทีมซอถึกๆครับกล้ามเนื้อที่เดินได้ อัดตรงกลางเยอะต่อผมกดทางนั้นเครือบ้านดันออกไปก่อนทีไซโคเซตอัพแล้วก็สปีดเหยียบลงมาโรลี่เดอร์ครับผมแล้วโดนสปีดเดอร์อีกรอบลูปนรกแน่นอนต้องไซโคนหนีผมโดนโรลี่เดอร์อีกทีหมดทีมไว้ จบกันไปผมจีจีคอผมเป็นด้านตัวของฝั่งทีม T1 ชนะไป
They push there.